พระโบสถนะไปไหว้พระธาตุอายุ100 กว่าปีนะ เข้าตรงบ่อน้ำหลังพระโบสถหรือหลังพระธาตุเกตุม ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอยู่หลังอาคารนี้ไปลอดได้นะกี่รอบก็ได้นะไปขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสร้างมาเกือบ100 ปีพระธาตุเกตุมนี่100 กว่าปีนะเข้าไปขอพรท่านได้นะท้าวเวสสุวรรณท้าวมหาจังสีพระธาตุเกตุมดีที่ศักดิ์สิทธิ์พ่อบรรทูสิงห์พ่อพระครูบุญพ่อสมบัติฉันทชาโตเจ้าคุณหลวงเสวีวัดไทย พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านนะพ่อมหาบัววัดป่าบ้านตาด
กำลังอารมณ์ดี เดี๋ยววงแตก เห็นไหม เฮ้ เด็กน้อยปิงปิ้งปิงปิ้งเฮ้นั่งก่อนเชิญนั่งก่อนนะ
สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อประโยชน์ความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็คือ หลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อพระพุทธ เมตตาศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อสำเร็จ พระพุทธรูป มงคลเรืองฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับ มงคลเรืองฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับ สำเร็จจริงสำเร็จจริง ผมขอมาแล้ว สำเร็จจริงสำเร็จจริง และพระพุทธรูปอื่นๆ เป็นสิริมงคลอีกมากมาย มาวัดเกตุมครับ มาทำบุญไหว้พระนั่งสมาธิหรืออื่นๆเพลินๆนะครับ กราบพระอะไรสบายใจเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ลืมครับ ไม่ลืมครับ ไหว้พระสบายใจ นะครับ กราบขอพร มาไหว้พระสบายใจ ทำจิตให้นิ่งสักนิด นั่งสมาธิ สร้างบุญบารมีง่ายง่ายไม่เสียตังค์ สร้างบุญบารมีง่ายง่ายไม่เสียตังค์ นั่งสมาธิทำจิตให้ร่มร่มสบายสบาย
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทีภ วันตุเต